แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตที่ดินสปก.ที่เปลี่ยนเป็นโฉนด สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถยื่นขอเปลี่ยนพร้อมกันได้ทุกจังหวัดแล้วนะคะ ที่ดินสปก.เปลี่ยนเป็นโฉนดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผู้ถือครองที่ดิน สามารถยื่นคำขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรพร้อมกันได้ทุกจังหวัด หลังล่าสุดกระทรวงเกษตรได้ทำการมอบโฉนดไปแล้ว สองหมื่นห้าพัน ราย คลิปนี้มาเช็ค สาม ขั้นตอนลงทะเบียนง่ายๆนะคะ สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.นะคะ ภายใต้สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบโฉนดที่ดินที่ประชาชนถือครองโฉนดที่ดินสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร แล้วจำนวน สองหมื่นห้าพัน รายพร้อมกัน ห้าสิบหก จังหวัดทั่วไทย ไปเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา โดยกำหนดให้เกษตรกรที่ถือครองที่ดินสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ที่มีวัตถุประสงค์ต้องการจะเปลี่ยนแปลงเป็นโฉนดเพื่อเกษตรกรรมแจ้งความประสงค์ได้ตั้งแต่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะนี้มีเกษตรกรที่เข้าเงื่อนไขแล้วจำนวน หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบ ราย เอกสารสิทธิ์รวม สองล้านสองแสนห้าพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ฉบับ เนื้อที่รวมนะคะ ยี่สิบสองล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ด ไร่ และก็ยังคงมีคำถามสำหรับผู้ถือที่ดินสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง สามารถยื่นพร้อมกันได้ทั่วประเทศหรือไม่นะคะคำตอบก็คือสามารถยื่นได้พร้อมกันทุกจังหวัดทั่วประเทศ โดยจังหวัดจะมีแผนการดำเนินการ ห้า ปี ก็คือตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยในแต่ละปีสปก.จังหวัดจะกำหนดพื้นที่ดำเนินการรายอำเภอ ส่วนคำถามต่อมาก็คือที่ดินเอกชนของสปก.ทำเป็นโฉนดได้ไหม ที่ดินเอกชนเป็นที่ดินที่สปก.ได้มาตามประมวลกฎหมายที่ดินเมื่อเกษตรกรเช่าซื้อครบตามกำหนดสัญญา สปก.มีหน้าที่ไปโอนกรรมสิทธิ์ให้แก่เกษตรกร ซึ่งที่ดินเอกชนไม่สามารถโอนโฉนดเพื่อการเกษตรได้นะคะ สถานที่ยื่นเอกสารที่ดินสปก.สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรผ่าน สาม ช่องทาง ก็คือสปก.ทุกจังหวัด หน่วยบริการเคลื่อนที่ หรือ โมบายยูนิต ของสปก.ระบบออนไลน์เว็บไซต์สปก.นะคะทีนี้เราก็มาดูเอกสารที่จะต้องเตรียมก่อนยื่นนะคะ ก็จะมีสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ฉบับผู้ถือ หรือสำเนาสัญญาเงินกู้ธกส กรณีกู้เงินของธกส นะคะ บัตรประจำตัวประชาชน สำเนาใบสำคัญการเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามีนะคะ ผู้มีสิทธิ์ยื่นคำขอนะคะ เกษตรกรที่ได้รับอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ ไม่น้อยกว่า ห้า ปี เว้นวันที่ระเบียบใช้บังคับนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง ดังนี้ วันที่คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดมีมติอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ ก็คือนับต่อเนื่องจากคนที่ได้รับอนุญาตครั้งแรกนะคะ วันที่ปฏิรูปที่ดินจังหวัดมีมติอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ ก็คือนับต่อเนื่องจากคนที่ได้รับอนุญาตครั้งแรก การนับ ห้า ปีสามารถตรวจสอบได้จากหลายช่องทาง เช่น รายชื่อที่ประกาศ ณ ที่ทำการผู้ปกครองท้องที่ วันที่ลงในสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ฉบับแรก ก่อนแบ่งแยกหรือสอบถามได้ที่สปก.จังหวัดนะคะ แจ้งข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรสำหรับที่ดินสปก.เปลี่ยนเป็นโฉนด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถยื่นขอเปลี่ยนพร้อมกันได้ทุกจังหวัดแล้ววันนี้ อัปเดต ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด